ก็เลยเปิดทางให้นายกว่าว พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ยื่นคำร้องขอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งการให้ทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า คือเขาทำอย่างเดิมมาไต่ระดับตามเดิม
ค่ะ
คือบอกว่าเฮ้ยมีพฤติกรรมที่จะล้มล้างการปกครองขอให้ศาลสั่งให้เขายุติการกระทำนั้นแล้วถ้าถ้าผ่านด่านนี้ก็ค่อยไปสั่งให้ไปร้องให้ยุบพรรค
ค่ะ
เราก็ยังงงอยู่นั่นแหละ นะ พิธาเขางงไหมเขาไม่งงเว้ย เขาถือโอกาสเลยว่าเนี่ยก็มันเป็นอย่างนี้ไง
อ่า
มันใช้เรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของจริยธรรมเรื่องของกฎหมายมาทำลายล้างกันไง การจะร้องอะไรมันก็ควรจะมีโทษที่ได้สัดได้ส่วนกับคำร้อง สิ่งที่สังคมต้องช่วยกันจรรโลงก็คือว่า มาแก้รัฐธรรมนูญกันเถอะ
ค่ะ
<laughs> ไอ้นี้กูก็งึดเหมือนกัน
<sighs> เออ
ว่าลากมาจนได้เนาะ
ค่ะ
พิธาบอกว่านักข่าวถามพิธาว่าการยื่นคำร้องของธีรยุทธ์เหมือนเป็นการเปิดหน้าว่าใครอยู่เบื้องหลังในการยุบพรรคก้าวไกลด้วยหรือไม่
อืม
พิธาบอกไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยครับคิดว่าเป็นกระบวนการที่ไม่น่าเสียเวลาและเสียสมาธิ ซึ่งนางสาวแพทองธารก็ต้องมีสมาธิในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองไม่ควรมาเสียเวลากับเรื่องอะไรแบบนี้ นะ เมื่อถามว่ามีความเห็นอย่างไรที่ข้อกล่าวหาล้มล้างการปกครองไม่ใช่พรรคก้าวไกลพรรคเดียวแล้วที่โดน พิธาบอกว่าความอปกติ มีกี่คนว่าที่จะใช้คำนี้ เป็นเราเราท่านท่านก็ใช้คำว่าความผิดปกติ
ค่ะ
ความไม่ปกติ
ค่ะ
อันนี้พี่แบบว่านักเขียนว่าความอปกติ
เป็นอะไร
เป็นนักเขียน
กี่โมง
เมื่อวานไปแจกลายเซ็นค่ะ
หรอ
งานสัปดาห์หนังสือค่ะ ต้องการไหมคะต่อคิวค่ะ คิวยาวค่ะได้ข่าวว่าแต่เป็นโฟโต้บุ๊กนะฮะไม่ได้เขียนอะไรเยอะแยะหรอก
เขากำลังจะถามว่าอะอะไรนะอะปกติ
อปกติ
มันมีไหมคะคำนี้พี่ปู
มี แต่ไม่ได้ค่อยได้ใช้
เขาเออมัน
มันเป็นคำที่ไม่ได้ หรือเรื่องเฟื่องฟูอะไรอ่ะ เขาใช้ผิดปกติ
ใช่ไหม
อืมไม่ปกติ
เออ
นะอปกติ
ไม่สวยอย่างเงี้ยอะสวย <laughs> อยากจะเป็นพิธา อยากจะเป็นรู้สึกว่าอยากจะประดิษฐ์บ้างอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนเหมือนยายเลิกกับผัว
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปตู่ว่าเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเก่าคุณยาย
อ๋อ
อันเนี้ยอปกติพิธา โคตรอปกติเลย คือยายเลิกกับผัวตั้งแต่บ้านพ่อยังสร้างไม่เสร็จแต่บ้านหลังนั้นบ้านพ่อผัวเว้ย
เออ อยู่ดีคิดถึงยายใช่
เออ พ่อผัวยังสร้างไม่เสร็จเลย
เออ
แล้วก็ฝรั่งเศสยึดเราเสียดินแดน ก็อพยพไปอยู่ปราจีนบุรี
เออ
แล้วยายเธอไปอยู่บ้านหลังนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เลิกกับลูกชายเขาก่อนแล้วด้วยซ้ำไป เนี่ยอปกตินิยายเรื่องที่เธอแต่งอะอปกติ ลงจากเครื่องบินมาถูกถุงคลุมหัวนั่นก็อปกติ คนอื่นเขาไม่ถูกคลุมอ่ะ เออ
ก็นั่งด้วยกันมาปกติเออแล้ว
แต่พอลงจากเครื่องอปกติ
อะงง เราอะงงเว้ย
อัปรีต่อไปนะจะอ่านว่าอัปรี
อ่ะอ่านต่อ
สนุกเดียว ฉันอ่านต่อไม่ไหวแล้วฉันขำ
นี่เราไม่ได้อ่านข่าวตลกนะคุณผู้ชม อะไรอะไรของเขา
ฉันว่าอปกติแล้วฉันเนี่ย
เรา เราสองคนนี่แหละ